เห็น เดินมาพอดีครับ ปลาช่อนมัน กัดกันครับผม เห็นคลื่นน้ำไหม มันภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตัวใหญ่มากครับตัวไซส์เป็นโล เอาไปไหนแล้ว เห็นคลื่นไหมครับมันกัดกันครับปลาช่อน สงสัยแย่งตัวเมียครับ ตัวใหญ่มากครับ ไซส์โลทั้งคู่ครับสูสีเลย เอามุดแล้วมุดแล้ว ภาพไม่ค่อยชัดนะครับมันไกล ผมซูม โอ้โหจิบครับจิบมีจิบ ยกสองครับต้องมียกสองแน่ เอาแล้วจิบแล้ว เอาอีกเปล่า ไปไหนละ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับแฝงหลังขึ้นมาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย โอ้โหเอาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ไปแล้วครับยอมแล้วครับไอตัวเผือกยอมครับผม โอ้ไปแล้ว โอ้เรียบร้อย เสร็จ หายไปแล้วครับ ไปแล้ว